โอ้เรื่องภาษีการค้าตกลงมันจะเป็นเรื่องใหญ่ไหมคุณวีรพงศ์เพราะว่าผมก็ดูนะเมื่อเช้าราคามันลงแต่ก็ลงไม่มากนะตรงนี้คุณวีรพงศ์มองไงอะครับ
ใช่ครับ ภาพรวมเราจะเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะครับราคา Gold Spot เนี่ยลงไปแถวๆประมาณสัก สามพันสองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็
อืม
rebound ขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ
อืม
และตอนนี้เองนะครับในส่วนของ Gold Spot เนี่ยนะครับก็วิ่งขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว ถ้าเกิดว่าภายในวันนี้นะครับเบรกนะครับเอ่อโซนแนวต้านเนี่ยที่เป็นแนวรับก่อนหน้านี้นะครับ
อ่า
สามสองแปดห้า
อืม
ได้นะครับก็อาจจะทำให้ภาพรวมมันกลับมาเป็นภาพบวกของตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฉะนั้นวันนี้อยากจะให้โฟกัส สามสองแปดห้า นะครับซึ่งเป็นแนวรับในส่วนของ
อืม
Time Frame รายสี่ชั่วโมงที่มันพลิกทำให้ช่วงนี้เป็นขาลงระยะสั้นนะครับผม
มันมันมีอะไรอะคุณวีรพงศ์ทำไมทั้งทั้งที่เรามองว่าภาษีการค้าที่ผ่านมาเป็นตัว drive ทองคำเลยเนาะแต่ว่าแต่ว่าพอโดนระงับก็ร่วงลงมาแต่ก็มีแรง
ใช่ครับ
rebound กลับเข้ามาตรงนี้เป็นการ technical rebound ป่ะครับหรือว่าหรือว่าไงครับ
หนึ่งเลยนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับเอ่อการที่ศาลมีคำสั่งออกมานะครับ
ครับ
ผมมองว่านะครับนักลงทุนก็ยังคงมองว่าเดี๋ยวฝั่งอเมริกาหรือฝั่งฝั่งในส่วนของรัฐบาลของคุณทรัมป์เนี่ยไม่น่าจะปล่อยให้ศาลล้มนโยบายของตนไปง่ายๆนะครับผมนะฮะแล้วก็น่าจะมีในส่วนของ
อืม อือฮึ
process อุทธรณ์ในลำดับถัดไปนะครับผม
อืมอืมอืม
ตรงนี้มันอาจจะสร้างความไม่แน่นอนนะครับต่อตลาดไปอีกสักพักหนึ่งเขาจะทำอย่างไรหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการออกคำสั่งสภาวะฉุกเฉินใหม่ก็ได้นะครับแต่เขาอาจจะเขียนว่าให้มีเหตุผลและขอบเขตที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะบอกเพราะเพราะต้องการบอกศาลว่านะครับมันมีความจำเป็นแหละที่จะต้องทำแบบนี้สองหรืออาจจะใช้กฎหมายการค้าอื่นเช่น
อืม อืม
Sector Section นะครับสามศูนย์หนึ่ง
อืมอืมอืม
เนี่ยคล้ายๆกับประเด็นที่เกิด Trade War กับจีนเนี่ยอาจจะใช้ชุดนั้นเข้ามาแทนหรือขออำนาจเพิ่มเติมจากรัฐสภาซึ่งเราก็ยังมองว่าในสภาบนและสภาล่างเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ทรัมป์เนี่ยมีฐานเสียงอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับผม
อืม อืม อือฮึอือฮึ
แล้วมันก็เลยทำให้ภาพรวมนะครับมันเป็นการปรับตัวลงมาในระยะสั้นนะครับผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการอุทธรณ์นี่แหละซึ่งการอุทธรณ์เนี่ยอาจจะสามารถนะครับยับยั้งคำสั่งศาลได้นะครับซึ่งประเด็นเนี้ยเราอยากจะให้ติดตามกันต่อว่าเฮ้ยสรุปสุดท้ายแล้วมันจะยังไงต่อศาลจะให้อุทธรณ์หรือไม่นะครับผมหรือจะให้เขาหยุดไปเลยนะครับผมแน่นอนถ้าเกิดมีคำสั่งให้หยุดไปเลยนะครับเราก็อาจจะเห็นราคาทองคำชะลอตัวลงมาอีกระลอกหนึ่งได้นะครับผม
อือฮึ อืม อืม อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดทางให้อุทธรณ์นะครับแน่นอนระยะเวลาอุทธรณ์เนี่ยมันกินเวลานะครับผมอย่างน้อย หกถึงหนึ่ง
อืม
ปีเลยนะครับกว่าจะยับยั้งในส่วนของตัวเอ่อ
อืมอืม
Trade War รอบนี้ได้นะครับผม
อือฮึแต่ว่าแต่ว่าคำสั่งที่ออกมานี่คือให้หยุดให้หยุดทันทีเราก่อนเลยถูกไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับสิบวัน
อาอ๋อโอเคก็ยังก็ยังพอมีเวลาอยู่แสดงแสดงแสดงตลาดตลาดก็ยังเชื่อว่าทรัมป์ยังมีไม้สองไม้สามดาบสองดาบสามที่จะเล่นต่อ
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าตรงนี้เป็น
ใช่ไหม อะฮะ
นโยบายของคุณทรัมป์หลักเลยที่เขาต้องการ
อาๆ
drive
อือฮึ
<chuckles> นะครับ
ๆ ๆ
นะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณทรัมป์นะครับผมนะฮะว่าที่จะมาแก้เกมนะครับศาลหรือคุณทรัมป์เนี่ยอะไรจะใหญ่กว่ากันนะครับผมนะฮะก็อยากจะให้จับตาดูตรงนี้เป็น
อืม อืม
key เลยนะครับระยะสั้นๆเลยนะครับ
อืม อือฮึ
และนอกจากนี้เองเนี่ยเหมือนทองนะครับก็ได้รับนะครับแรงลบจากการลดสถานะการถือสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากที่คุณทรัมป์อีกเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็เหมือนกับว่าจะไปร่วมเจรจานะครับในส่วนของการหยุดยิงนะครับของฝั่งรัสเซียกับยูเครนด้วยนะครับผม
อืม อืมอือฮึ
ตรงนี้ก็เลยให้ตลาดนะครับเกิดความคลายกังวลลงมานะครับก็
อืม
เป็นภาพลบต่อทองระยะสั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้
อือฮึ
ถ้าเกิดเราเช็คดูในส่วนของราคาล่าสุดณ สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ราคาทองไทยตอนนี้ขยับปรับตัวขึ้น ห้าหมื่นแปดร้อยสาม แปด แปดร้อย กว่าบาทละเกือบเก้าร้อย นะครับ
อืมอือฮึ
Gold Spot สามสองเจ็ดสี่ นะครับ
อือฮึ
ซึ่งต้องไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของภาพรวมระยะสั้นมันเสียทรงเป็นขาลงแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะรอ
อืม อืม
buy หรือรอซื้อเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องเบรกสามสองแปดห้า ขึ้นไปให้ได้ก่อนหรือรอรับในส่วนของแนวรับใหญ่ใน Time Frame Week ที่อาจจะอยู่แถวๆประมาณสัก
อืม
สามพันสองร้อยยี่สิบ ถึง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม
อืม
นะฮะ
คือคือ คือก็ต้องไปวัดกันตรง สามสองแปดห้า แล้วเนาะว่า ว่าว่าราคามันจะผ่านได้หรือไม่
อืม จะ
ไม่ หรือไม่ผ่านเนาะคุณ พีระพงศ์ถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
คือ คือถ้าเกิดผ่านไปได้ก็อาจจะ follow buy ขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็อาจจะต้องรอจังหวะ
อา ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
short ลงมาหรือว่า
ใช่
จะมารอซื้อตรงแนวรับถูกไหมครับ
ถูกครับ
อะฮะ
อืม
ผมว่า ผมว่าวันเนี้ยต้องรอดูนะค่ำ ๆ ว่าทรัมป์เองก็จะมีการ ตาม
ใช่ๆ
ว่าจะมีการออกมาพูดอะไรหรือเปล่าเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของคำสั่งศาล อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น
ครับ
คีย์สำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
ว่าว่า ว่าทรัมป์ ว่าทรัมป์จะเอายังไงต่อหลังจากตรงนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเอง
อืม
ศาล ศาลมีคนพูดอย่างเดียวเนาะ ยังไม่มีฝั่งทรัมป์ออกมาพูดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ตรงนี้ผมก็เลยอยากจะให้นักลงทุนทุกท่านนะครับก็ช่วงนี้นะครับเพื่อป้องกันความผันผวนใดๆก็ตามนะครับการเทรดนะครับจะเป็นในลักษณะการเทรดแล้วก็เล่นเร็วออกเร็วเท่านั้นนะครับจนกว่าตลาดมันจะกลับขึ้นมาอยู่ในบริบทของขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งในภาพรวมระยะสั้นเนาะนะครับเราถึงจะไว้ใจในการเข้าสถานะนะครับแต่ตอนนี้ระหว่างที่ภายในสิบวันเนี้ยนะครับเราก็ยังมองว่ามันเป็นปัจจัยที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อาโอเค อืม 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 <chuckles> ครับ
หากใครที่ถือทองไทยโอเคนะครับท่านอาจจะต้องแบ่งไม้ในการเข้าซื้อนะนะครับ
อืม อืม
ไม้หนึ่งอาจจะห่างประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของภาพรวมระยะกลางๆนะครับใครอยากจะถือทองคำยาวนะครับเราก็ยังประเมินไว้ว่านะครับราคาทองคำประมาณการที่
อืม
ห้าหมื่น นะครับถึง สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยนะครับมันยังเป็นราคาสำหรับที่น่าเก็บนะครับผมสำหรับการที่อยากจะลงทุนระยะกลางๆหน่อย
อืม อือฮึ
นะครับเพราะยังก็ยังมองเป้าอยู่นะครับเมื่อวานซิตี้ก็ยังมองเป้าทองคำอยู่ที่ระดับ
อืมใช่
สามพันห้าร้อยนะครับ
สามพันห้า อืม
และแต่ละเจ้าเนี่ยนะครับก็ยัง forecast ที่ระดับนี้ยังไม่มีการลดเป้านะครับ
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่า หกถึงสิบสอง เดือนเขาก็ยัง forecast ในส่วนของตลาดทองส่วนใหญ่ที่ยังเป็นภาพรวมที่ยังอาจจะไปแตะ สามพันห้าร้อย ได้อีกนะครับอย่างมากคือ
อืม
สี่พัน นะครับแล้วก็ประกอบกับในส่วนของ
อืม
seasonal ทองคำนะครับ มันก็จะอาจจะเห็นการขึ้นเด่นชัดอีกรอบหนึ่งหลังผ่านเดือนกรกฎาคมไปนะครับผมช่วงนี้ทรงๆไปก่อน
อืม อือฮึ
แล้วก็หลักสถิติแล้วในช่วงของ period มิถุนายนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทองคำเนี่ยมันจะมีการเปอร์เซ็นต์การลงประมาณ
อืม
หกสิบ นะครับ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นลักษณะขาลง แล้วก็เป็นขาขึ้น
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตลาดน่าจะ sideway อยู่ในกรอบเนี้ยนะครับผมในส่วนของกรอบการลงทุน
อืม
เอ่อ
อืม
กรอบแนวรับ สามพันสองร้อย ถึง สามพันสามร้อยหกสิบแปด เล่นกรอบใหญ่ไปก่อนครับผม
อืม โอ้ มันก็กว้างเหมือนกันนะคุณวีรพงศ์ กรอบ กรอบเกือบเกือบสองร้อยดอลลาร์เลยเนาะร้อยห้าร้อยหกสิบแปดดอลลาร์เลยเนาะกรอบเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้ต้องมองเป็นเล่น Time Frame Week เนาะ สำหรับใครที่แบบ
อืม
อยากจะได้ทองถูกจริง ๆ หรืออยากจะขายได้ราคาจริงๆ แต่ได้ ได้ราคาดีจริง ๆ เนาะ เพราะว่าเราจะเห็นว่า
อืม
week แต่ละ week เนี่ยนะครับ ความผันผวนมันมีประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย เหรียญนะครับ ทุก week เลยนะครับผมนะ
อืม อืมอืมแต่ก็ต้องรอนะถูกไหมคุณวีรพงศ์ต้องรอจุดต้องรอจุดที่ได้เปรียบจริงๆถึงจะเข้าซื้อถูกไหม
มันเชี่ยว ใช่ๆ ใช่ครับ ฉะนั้นประเมินแนวรับวันนี้นะครับ ก็ forecast เอ่อ ตัว ตัวแนวรับเนี่ยนะครับ หลัก ๆ ก็ สามสองห้าศูนย์ เนาะ ถ้ารับอยู่ก็
อืม
rebound เหมือนเมื่อเช้านะครับผมแล้วก็อีกแนวรับ
อืมฮึถ้าหลุดลงไปล่ะครับ
เอ่อ อีกแนวรับหนึ่งเนี่ย ถ้าหลุดลงไปผมก็มองไว้เลยว่ามันน่าจะไปสู่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันแถวๆประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบ สามพันสองร้อย ตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะเห็นราคาประมาณ ห้าหมื่น ได้
อืมฮึ
นะครับผมนะ แบ่ง split เอาไว้นะครับเป็นห้าหมื่นห้าร้อย
อืมฮึ
ห้าหมื่น นะครับ สำหรับใครที่รอเข้าอยู่
อืม
ส่วนแนวต้านลุ้นเนี่ยแหละฮะ แปดห้า
อืม
อีกประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือราคาทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่ราคาทองจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ค่อนข้างมีสูง จากนั้นเนี่ยเราค่อย follow buy ไป อย่างน้อยๆก็อาจจะไปเห็นแนวต้านประมาณ สามพันสามร้อยหรือประมาณ
อืม
สามพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านถัดไปที่เราโฟกัสกันต่อครับผม
ตรงทองไทยห้าหมื่นหนึ่ง Gold Spot เท่าไหร่ครับคุณวีรพงศ์
ห้าหมื่นหนึ่งพัน เหรอครับ Gold Spot สามสองแปดห้า เบรกไปได้ครับผม
อ๋อสามสองแปดห้าก็คือแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมอยู่
ใช่ ที่มันหลุดลงมา ใช่ครับ
อือฮึก็คือ step ก็เป็นสามสองแปดห้าสามพันสามสามพัน
<chuckles> ใช่ อา
สามพันสามสามสิบสามพันสามห้าสิบก็ขึ้นไประดับนี้ใช่ไหมครับ
ถูก ใช่ครับ เหมือนเดิมเนาะ
อืม
นะครับ
โอ้แต่ต้องโฟกัสทรัมป์เลยนะครับว่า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 เขาจะแก้เกมยังไง
ใช่ ๆว่าเขาจะ action ยังไงต่อหลังเจอศาล
อืม
ใช่ครับ อยากจะให้ติดตามประเด็นนี้หลัก
โอเค
ๆ เลยนะครับนะ
เออคุณพีพงษ์แล้วไอ้ตัว
ครับผม
จี ดี พี คืนเนี้ยมีจะมีเอฟเฟกต์ไหมครับ
ครับ
จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งประมาณการครั้งที่สอง
ในส่วนของตัวเลขคืนนี้นะครับ ก็อยากจะให้ดูในส่วนของตัวเลข จี ดี พี ซึ่งเราก็ยังมองว่าน้ำหนักหรือโมเมนตัมเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สูงเท่าในส่วนของข่าวอะไรนะครับ
ครับ
ในส่วนของสาวข่าวของทรัมป์ แต่ก็ยังดูได้นะครับ
อืม
ในส่วนของตัวเลข จี ดี พี นะครับ ช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ หรือ
อืม
เอ่อตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขประกอบเนาะ ก็ยังมองว่าจำนวนผู้ขอเอ่อสวัสดิการเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าครั้งก่อนก็
อืม ครับ
forecast เป็นบวกต่อทอง
อืม
นะครับผมนะฮะทุ่มครึ่งนะครับ
จี ดี พีล่ะครับ จี ดี พี เท่าเดิม
จี ดี พี เช่นกัน ใช่ เท่าเดิมครับผม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
โอเค โอเค ได้ครับ ขอบพระคุณครับ
ทุ่มครึ่ง ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบสวัสดีครับ